ไม่โต้ไม่แย้งไม่พูดอะไรว่ากับคุณ6642รอบ เป็นแต่เพียงจะบอกว่า พยายามมีปรโตโฆสะ ฟังธรรมะด้วยดี สุดสู้สั่งละปเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดีแล้วจะได้ปัญญาจะได้ความเข้าใจดีๆนะ อย่าเพิ่งไปตีทิ้ง ถ้าคุณเองคุณไม่เปิดจิตเป็นปรโตโฆสะเลย คุณจะเป็นอย่างที่คุณเป็นไปอีกนาน ถ้าคุณ ถูกต้อง คุณบรรลุเป็นอรหันต์เป็นอะไรไปเยอะเลย แต่ถ้าคุณไม่ถูกต้องคุณจะไปอีกนานมืดอยู่ในหลุมบวิดาอีกนาน นะมันจะเป็นอย่างนั้น
เขาจะผิดอย่างนี้ไปอีกนานเลย
นะ นานมากนานแสนนาน
แสดงว่าพระท่านจะไม่แก้คำที่เขากล่าวหามา
ไม่แก่
ครับผม จะได้ผ่านไปเลยครับ
มัน ก็ พูดมันยังมันเกินที่จะแก้เพราะว่า ความเข้าใจของคุณ66อะไรเนี่ย มันยังอีกนานยังอีกไกลมาก เอา ของคุณปีกบุญเนี่ย ดิฉันมีข้อสงสัยเรื่องอุปธิสาม อุปธินะอุปธิสามเอาอ่างสระอุปปลาทอทง สระอิ ปธิ อุปธิสาม มีสามคือหนึ่งกิเลสอุปธินี่มีอุปธิสามมีอะไรบ้างหนึ่งกิเลส กิเลสเป็นอุปธิ สองขันธ์ห้าเป็นอุปธิ สามอภิสังขาร นี่อุปธิสาม ขอเรียนถามว่าอภิสังขาร จะเป็นเชื้อที่พาเกิดหรือ อุปธิอย่างไรคะ อภิสังขารจะเป็นเชื้อที่พาเกิดหรืออุปธิได้อย่างไรคะ สองอภิสังขารในที่นี้จะหมายถึงอภิสังขาร อภิสังขารมาร ได้หรือไม่คะ สาม มิจฉาสังกัปปะ จะถือว่าเป็นอภิสังขารมารได้หรือไม่คะ ขอความกรุณาพระครูยกตัวอย่างอภิสังขารมารด้วย คำว่าอภิสังขาร ต้องเข้าใจตรงนี้ให้ได้ ถ้าบอกว่าอภิสังขารมาร
ครับ
มันก็ระบุตรงๆแล้วว่ามันเป็นตัวผิด นะมันเป็นตัวมาร มันเป็นตัวผีตัวผิดแล้ว อภิสังขารซาตาน อภิสังขารมาร ถ้าใช้คำนี้ ก็ระบุ เจาะจงลงไปถึงอันนั้น แต่ถ้าเผื่อว่าใช้คำว่าอภิสังขารไม่มีคำว่ามาร มีอภิสังขารเฉยๆก็ต้อง หมายถึง สังขารที่ดี ปรุงแต่งไปเป็นทางเจริญทางอริยะ ไม่ใช่ทางมาร ทางอริยะ เพราะอภิสังขาร ของพระพุทธเจ้าที่เจริญนั้นก็มีสาม หนึ่งปุญญาภิสังขาร สองอปุญญาภิสังขาร สามอเนนชาภิสังขาร แจกแจงอีกทีหนึ่งก็แล้วกัน สามสังขารนี้ไม่ใช่ว่าจะเข้าใจกันได้ง่ายๆหนึ่ง ปุญญาภิสังขารหมายความว่าการปรุงแต่งที่ มีดาบอาญาสิทธิ์เรียกว่าบุญ มีดาบอาญาสิทธิ์ต้องใช้ดาบอาญาสิทธิ์อยู่ เพราะฉะนั้น ปรุงแต่งก็ใช้ดาบอาญาสิทธิ์ลบยิ่งกับเจงกิสข่านเลย ฟันคอ ข้าศึก ฟันคอกิเลสตาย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  ไปเรื่อยๆเรียกว่าเจริญเพราะมีดาบอาญาสิทธิ์ เรียกว่าบุญ พลังงานนักฆ่า บุญนี่คือนักฆ่าฆ่ากิเลสอย่างเดียวด้วยไม่ฆ่าอย่างอื่น ได้ผลไปเรื่อยๆจนกระทั่งหมด ฟังตรงนี้ให้ดี จนกระทั่งหมดก็ไม่ต้องใช้แล้วดาบอาญาสิทธิ์โยนทิ้งเลย หรือไม่ต้องทิ้งก็หายไปเอง บุญจะหายไปจากมือเลย หรือดาบอาญาสิทธิ์จะหลุดหายไปจากมือเลยเพราะ กิเลสหมดสิ้นแล้ว เมื่อกิเลสหมดสิ้นหน้าที่ของบุญ ก็ไม่ต้องมีเรียกว่าอปุญญะ ก็เป็นอภิสังขารเพราะฉะนั้นคนคนนี้ยังไม่ตายยังเป็นอรหันต์ยังมีชีวิตต่อ หรือจะเป็นโพธิสัตว์ต่อไปอีกเท่าไหร่ก็แล้วแต่ คนคนนี้ก็ยังมีอภิสังขารอยู่ ยังทำงานจัดการปรุงแต่งอยู่ แต่ปรุงแต่งไม่ต้องฆ่ากิเลสอีกแล้วเพราะกิเลสหมดไม่เกิดอีกแล้วไม่มีอีกแล้ว นะ กิเลสสู้ไม่ได้แล้วมาเท่าไหร่เท่าไหร่กิเลสตายเกลี้ยง มีแต่จิตสะอาด คนที่ไม่เข้าใจ พยัญชนะไม่เข้าใจสภาวะแท้ไปแปลอปุญญาอปุญญะว่า ไม่ใช่บุญ
ครับ
ก็วนกลับ พยัญชนะว่าไปเป็นบาปเป็นสภาพคู่ ซึ่งบุญเป็นสภาพเดียวไม่เป็นสภาพเป็นเอกังสะ สภาพเดียวไม่ใช่สภาพคู่ เป็น one way traffic บุญทำหน้าที่แล้วหายไปเลย ไม่มีโค้ง บุญไม่มีโค้งไม่มีงอ ไม่มีกลับมา ถ้ายังโค้งยังงอยังไม่เข้าใจถึงสภาวะ ในโลก ความเป็นโลกยังมีโค้งอยู่กี่องศาแล้วจุด 0.0001 ก็ยังเป็นโลกอยู่ เพราะงั้นความเป็นธรรมะไม่มีโค้งเลยไม่มีองศาโค้งตรง one way traffic ชนิดที่ไม่มีอะไร เป็นนิวเคลียร์ฟิชชัน ตรงท่าเดียว ออกเป็นทะลุ มหาจักรวาลไปเลย นะ เพราะงั้น ผู้ที่ ผ่านอปุญญาภิสังขารแล้ว จึง มีกรรมกริยาอยู่อีกยังไม่ปรินิพพานเป็นปริโยสาร ยังไม่ตายกายแตกแล้วเลิกไป ก็จะสั่งสมแต่กรรมที่เป็นกุศล กรรมที่เป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่ก็คือ กรรมที่ทำให้จิตสะอาดนั้น ตกผลึก ตกผลึกตกผลึกสั่งสมกันแน่นควบแน่นควบแน่นเป็นอเนนชา อย่างไม่มีที่สิ้นสุดเลยความตั้งมั่นไม่หวั่นไหวของอเนนชาของพระอรหันต์ขึ้นไป จึงเป็นความตั้งมั่นที่ หาประมาณไม่ได้ ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีอะไรหักล้างได้อสังหิรัง ไม่แปรเปลี่ยนเลยตลอดไป นี่คือสุดยอดแห่ง คุณสมบัติหรือคุณ สภาพที่ยิ่งใหญ่ของศาสนาพระพุทธเจ้า นะ มีบุญก็ถามอะไรล่ะอธิบายสักอย่าง
ถาม ข้อ2ครับพ่อท่าน
ฮะ
ถามข้อ2พ่อท่านอธิบายข้อ1ผ่านไปแล้วครับ
อภิสังขารอุปธิ พาเกิดอุปธิ เป็นเชื้อที่พาเกิดอุปธิได้อย่างไร อภิสังขาร ในที่นี้หมายถึงอภิสังขารมารได้หรือไม่ไม่ได้ ถ้าอภิสังขารมารก็ต้องใช้คำว่ามาร ควบไป ถ้าไม่มีคำว่ามารก็เป็นอภิสังขารที่ เป็นอภิสังขารสาม ทีนี้ข้อ3ว่ามิจฉาสังกัปปะ จะถือว่าเป็นอภิสังขารมารได้หรือไม่ ได้ไหม มิจฉาสังกัปปะ จะเป็นอภิสังขารมารได้ไหม
ถ้าเทียบว่าเป็นอภิสังขารมารนี่ผมว่าได้นะครับ
มิจฉา ก็คุณเขียนมาเองคุณพูดมาเอง มิจฉาสังกัปปะคือความ สังกัปปะของคุณยังไม่ถูกต้องมันมิจฉาอยู่มันก็เป็นมารมันไม่เป็นผลเจริญมันไม่เป็นผลพัฒนาขึ้นมา มันก็ยังเสียอยู่ นะ มิจฉาสังกัปปะมันก็ยังเป็นกิเลส ปรุงแต่งที่มีกิเลสขึ้นมาไม่ว่ากามไม่ว่าพยาบาทหรือ อะไรอีกอันนะ
เบียดเบียนครับ
เบียดเบียนอยู่เบียดเบียนตนเบียดเบียนท่านอยู่